มึง คือมันสวยมาก สวยจนแบบ อยากร้องไห้อ่ะ คือมันเหมือนเราย้อนกลับไปวันแรกที่เหมือนเราเที่ยวด้วยตัวเอง หรืออาจเราจะเหนื่อยก็ได้ทุกคนแต่มันแบบ สวยแบบ สักครั้งในชีวิตต้องมานะคะที่นี่บ้านเกาะเกียบ วิวฉ่ำมากวู้ฮู้ สวยมากวู้ฮู้